โพสต์ของผู้จัดการพิงกี้สาวิกา เรียกได้ว่าในทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ตลอดสำหรับนางเอกสาวคนดัง พิงกี้สาวิกาชัยเดชที่ออกมาเป็นข่าวดังเมื่อไม่นานมานี้ทำแฟนๆมากมายต่างตกอกตกใจและส่งกำลังใจให้พิงกี้กันอย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าทำหลายคนต่างจับตามองเป็นพิเศษสำหรับนักแสดงสาวชื่อดังพิงกี้สาวิกา ซึ่งล่าสุดเต้เต้ผู้จัดการของพิงกี้ได้เคลื่อนไหวโพสต์จากใจผ่านอินสตาแกรมบอกว่าขอบคุณคำอวยพรวันเกิดทุกๆคน ทั้งโทรมาทั้ง ไลน์ เอส เอ็ม เอส ไอ จี TikTok Facebook จากใจจริง และขอให้ผลกุศลผลบุญนี้ได้สำเร็จผลกับกัลยาณมิตรทุกๆคนด้วย วันเกิดปีนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พี่เต้ขอใช้พื้นที่ส่วนตัวหน่อยนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนที่รัก เรารักและดูแลมามากกว่า ยี่สิบแปด ปี อะไรก็แล้วแต่ขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คนเราทุกคนมันมีผิดแล้วถูกได้เสมอ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก คนล้มแล้วข้าม กับคนล้มแล้วช่วยกันยื่นมือแล้วช่วยกันประคับประคองกันขึ้นมา ความจริงมันมีเหตุและผลของมันอยู่แล้ว อะไรที่มันเป็นข้อมูลจริงหรือเท็จ ก็ให้มันอยู่ในขอบและเขตของมัน ที่นิ่งไม่ออกมาพูด หรือมีคนที่โทรมาและไม่ได้รับ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะถ้าพูดอะไรออกไปไม่ตรงกับข้อมูลจริง มันสามารถทำให้ทุกอย่างบิดเบือนไปได้ ขอให้โอกาสกับคนที่ยังไม่มีสิทธิ์พูดได้ในตอนนี้บ้างนะคะ สติและปาก ถ้ามันออกมาแบบความจริงน้อยมาก มันสามารถทำร้ายคนได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆจากใจจริง